ทุกคนค่ะ พิกกี้ก็มาถึง Neuschwanstein แล้วนะคะ สวยมาก ทุกคนคะ รถเยอะมาก ตอนแรกมาก็อากาศดีนะคะ ฟ้าเปิด ตอนนี้ ฟ้าปิดทุกคนเห็นอะไรไหม นู่นจ้า นี่แหละค่ะที่เรามาเป้าหมายของเรา ทัวร์ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า คนเยอะมากเลยอะ ที่จอดรถลานจอดรถเต็มหมดเลยอะ ความสวยของปราสาทนะคะ คือตั้งตระหง่านอยู่หน้าหินผามากเลยค่ะ เติมพลังก่อนขึ้นเขานะคะ อันนี้น่าจะเป็น Currywurst กับเฟรนช์ฟรายนะคะ เดินขึ้นเขากันนะคะ ถ้าใครขี้เกียจเดินก็ขึ้นรถมาได้นะคะ เราต้องซื้อตั๋วกันนะคะ ticket คนละ 20 ยูโรนะคะ จะบอกว่าใครจะมานะคะ ต้องจองตั๋วมานะคะ เพราะว่า ticket ที่นี่เต็มเร็วมากค่ะ เต็มเร็วจริงๆ ก็คือว่าวันนี้เรามาเราก็จะไม่ได้เข้าข้างใน เราไม่ได้เข้าข้างในกันนะ เราก็จะเดินดูแค่รอบนอกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองตั๋วมา
Für die Pussy, oder? Weiß nicht. But is very good.
Yeah. เรากำลังจะขึ้นรถม้ากันแล้วนะคะ ขึ้นรถม้าของเรา ทุกคนแล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ปราสาทนอยชวายหลังจากขึ้นรถม้ามานะคะนี่ก็คือจุดพักเบรกม้านะคะ ลิซ่า สวยมากแม่ หลังจากลงรถม้าแล้วก็เดินกันต่อนะคะเดินขึ้นภูเขาเดินขึ้นไปข้างบนปราสาทนะคะ โอ้ โอ้สวยมาก
ปราสาทนอยชวานสไตน์ ความฝันของกษัตริย์ผู้โดดเดี่ยว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนทุกท่านเดินทางสู่ ในสถานที่ที่งดงามและมีเสน่ห์สุดในโลก ซึ่งเป็นความฝันของกษัตริย์กลายเป็นหินงามตั้งตระหง่านกลางขุนเขา และนี่คือปราสาทนอยชวานสไตน์ ปราสาทนอยชวานสไตน์ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชวานเกาทางรัฐบาวาเรีย ของประเทศเยอรมันนะคะ บนยอดเขาที่โอบล้อมด้วยทิวเขาแอลป์และทะเลสาบสีฟ้าใสเบื้องล่าง เพียงแค่ได้เห็นครั้งแรกคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกของเทพนิยาย และใช่ค่ะ ปราสาทแห่งนี้คือแรงบันดาลใจของปราสาทเจ้าหญิงนิทราในดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะ ปราสาทแห่งนี้เกิดจากจินตนาการของกษัตริย์หนุ่มผู้โดดเดี่ยวนะคะ พระเจ้าลุดวิกที่2แห่งแคว้นบาวาเรียนะคะ พระองค์ทรงมีหัวใจที่อ่อนไหวต่องานศิลปะและดนตรี ทรงชื่นชอบผลงานคีตกวีชื่อดังของริชาร์ด วักเนอร์นะคะ โดยเฉพาะบทละครที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของอัศวินความกล้าหาญและความรักอันบริสุทธิ์ พระองค์จึงตั้งใจจะสร้างปราสาทในอุดมคติของตัวเอง ปราสาทที่ไม่ใช่เพื่อการเมืองหรืออำนาจ แต่เป็นที่หลบภัยของจิตวิญญาณ สถานที่ซึ่งพระองค์จะได้อยู่กับดนตรีและความงามและความฝันนะคะ ในการก่อสร้างของปราสาทนี้นะคะ ก่อสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1869 บนซากของปราสาทเก่าที่อยู่ในหุบเขาแห่งนี้นะคะ โดยมีสถาปนิกหลายคนร่วมกันออกแบบตามจินตนาการของพระองค์ ลุดวิกไม่ได้ต้องการเพียงสิ่งก่อสร้าง แต่ต้องการสัญลักษณ์ของความงามนิรันดร์ ปราสาทนอยชวายจึงเต็มไปด้วย รายละเอียดที่ซับซ้อนตั้งแต่หอคอยยอดแหลมโค้งประตูและลวดลายที่ผสมผสานระหว่างศิลปะโรมาเนส กอธิก และไบแซนไทน์นะคะ ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นอลังการราวกับอยู่ในเทพนิยาย แม้แต่เทคโนโลยียุคนั้นก็ถือว่าล้ำสมัยมากนะคะ มี ระบบทำความร้อนกลางน้ำไหลในห้องน้ำ และแม้แต่ลิฟต์ส่งอาหารที่เชื่อมครัวกับ ห้องรับประทานอาหาร เมื่อเดินเข้าสู่ปราสาทนะคะ เราจะพบกับงานศิลปะสะท้อนจิตวิญญาณของผู้สร้างอย่างลึกซึ้ง ห้องบัลลังก์งดงามราวกับโบสถ์จักรพรรดิ เพดานประดับ ภาพดวงดาวและนักบุญ มีโคมระย้าขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ บัลลังก์จริงๆ ไม่เคยถูกสร้างขึ้นเลย อาจเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าความงามไม่จำเป็นต้องมีอำนาจมาครอบครอง โศกนาฏกรรม ของกษัตริย์นะคะ เบื้องหลังความงามเหล่านี้กลับซ่อนเรื่องราว แห่งความเศร้าไว้ในปีคริสตศาสตร์ 1886 พระเจ้าลุดวิกถูกกล่าวหาว่า พระองค์ไม่สามารถปกครองประเทศได้ โดยไม่มีการตรวจร่างกายหรือหลักฐานชัดเจน เพียงไม่กี่วันหลังปลดนะคะ พระองค์ถูกพบสิ้นพระชนม์ในทะเลสาบสแตนเบิร์ก ภายใต้สถานการณ์ลึกลับ ที่จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ความจริงนะคะพระองค์ไม่เคยได้เห็นปราสาทของตัวเองสร้างเสร็จสมบูรณ์เลย แต่สิ่งที่พระองค์ทิ้งไว้คือความงดงามอันเป็นนิรันดร์ และจิตวิญญาณแห่งความฝันที่ยังสะท้อนให้อยู่ ในทุกหอคอยและทุกหน้าต่างของปราสาทแห่งนี้นะคะ ความยิ่งใหญ่ของ ในเวลาปัจจุบันนะคะ หลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าลุดวิก ปราสาทนอยชวานชไตน์ถูกเปิดให้ประชาชนเข้าชม และไม่นานก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะคะ มีนักท่องเที่ยวมากมายกว่าล้านคนมาเยือนในทุกๆปีนะคะ ในปีคริสตศักราช 2025 ปราสาทแห่งนี้ ได้รับเกียรติสูงสุด ประกาศให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเพื่อยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งศิลปะและความงาม และอุดมคติของมนุษย์ ซึ่งก็เป็นปีนี้เองนะคะ เมื่อคุณขึ้นไปถึงและยืนมองปราสาทสีขาวที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือขุนเขา สายลมพัดเย็นผ่าน เสียงระฆังจากหมู่บ้านดังแว่วมาไกลๆ คุณจะเข้าใจเลยว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่เพียงในสิ่งที่ตาเห็น แต่อยู่ในความฝัน ที่ใครสักคนสร้างขึ้นด้วยหัวใจ พอแม้กาลเวลาจะผ่านไปกว่าศตวรรษนะคะ แต่ความฝันของกษัตริย์ลุดวิกที่สองก็ยังมีชีวิตอยู่ในรูปของปราสาทนอยชวานชไตน์อัญมณีแห่งแคว้นบาวาเรียที่จะส่องประกายอยู่ตลอดไปนะคะ
ของฝากนะคะ ของฝาก 32 ยูโร บาเยิร์นเยอรมนี เป็นโปสการ์ดเป็นร้านขายของฝากนะคะ ปราสาทนอยชวานชไตน์นะคะ ความฝันของกษัตริย์ผู้โดดเดี่ยว แต่ picture สวยมาก เจอรูปถ่ายของฝากนะคะ ก็จะสวย นี่คือตัวจริงของปราสาทนะคะ ที่ถ่ายจากมุมด้านบนนะ ร้านขายของที่ระลึกนะคะ ก็จะ ร้านขายกาแฟของปราสาทนะคะ ซื้อกาแฟแถมแก้ว ค่ะ ร้านขายของฝากที่ระลึก ก็ไม่แพงนะคะ 5 ยูโร ถือว่าไม่แพงค่ะ ทุกคน 5 ยูโรนะคะ สามารถเอาแก้วกลับไปได้ค่ะ คาปูชิโน่รูปปราสาทก็สวยดีนะ ดื่มกาแฟแลปราสาท ได้ของฝากกลับบ้านนะคะ โปสการ์ดรูปปราสาทนะ รูปคิงลูดวิก ได้กินกาแฟด้วยจ้า ทุกคนดูลานจอดรถนะคะ เต็มหมดค่ะ ซีกนี้ ซีกก่อนทางเข้าตรงนู้นก็เต็ม แล้วก็ ตรงนี้ก็เต็มเหมือนกัน เต็มหมดเลย คนเยอะมาก และเอเชียก็เยอะมาก จากนี้ไปมิวนิก 104 กิโล ไปอักส์บวร์ก 102 กิโล นะคะ โอ้ ก็ไม่ไกลนะคะ ใครมาแบบมาเที่ยวก็ นั่งรถไฟได้ค่ะ รถไฟมาถึงเลยค่ะ
Neuschwanstein. Ja. Guten Tag.
มันสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยจริงๆ สวยเหมือนในโปสการ์ดเลย สวยมาก นี่คือเราลงมาแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับกันนะคะ จะค่ำแล้ว รถจอดเต็มทุกลานเลยค่ะ คนเยอะมาก ทุกคนดูนะคะ ใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ วันนี้เรามากัน4คน จอดรถค่ะ อุ๊บอับ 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 สวยหมดเลยทุกคน ใบไม้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะคะ แล้วก็จะร่วง พอใบไม้เป็นสีแดงแล้วก็จะร่วงนะคะ ตอนนี้น่ะทั้งเขาเป็นสีเหลืองหมดเลย มันสวยมาก
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe.